สวัสดีครับ พบกันนะครับ ยังอยู่ในช่วง สงกรานต์ festival อยู่นะครับผม เอ่อเอาเข้าจริงเนี่ย มันเป็นสงกรานต์ปีแรกนะที่ผมไม่ไม่มี ไม่มีความยึดโยงนะครับ ไม่มีความรู้สึกว่ามันเป็นวันสงกรานต์ นะครับนะฮะคนแก่นะครับ มีอายุหลายๆคนก็คง ผมก็ไม่ได้คิดว่าผมแก่ขนาดนั้นนะ เพียงแต่ว่า <laughs> อายุพอมันมากขึ้นเนี่ย มันก็จะ ทุกอย่างมันก็คงธรรมดา ลงทุกวันแล้วมั้งนะครับผม หลายๆคนก็คงเป็นเหมือนผมมาแหละนะ สงกรานต์ความเป็นความตื่นเต้นความสนุกสนานในวัยเด็กที่ได้เล่นน้ำเนี่ยมันหายไปค่อนข้างเยอะแหละนะครับ เหลือเพียงแต่ความเงียบความสงบสุขที่เรา enjoy ได้ในชีวิตที่มันยังคงเหลืออยู่นะมันมองมุมนี้ดีกว่านะฮะวันนี้เนี่ยได้มีโอกาสออกไปข้างนอกนะครับเป็นวันหยุดนะ แต่ว่าได้ได้ ออกไปห้างอะไรเงี้ย ขับรถตามทางก็พบเช่นเคยนะครับ เปิดเพลงเสียงดังแล้วก็รถท่อดังนะฮะ คงเป็นนอมกับสังคมไปแล้วในสมัยนี้ ไม่ว่าคุณจะชอบไม่ชอบก็ตามมันมีอยู่ แต่กลับกลายเป็นว่านี่ที่ที่ผมอยู่นี่ คุณได้ยินเสียงนกร้องปะล่ะ แม่งโคตรมีค่านะครับทุกคน นะฮะ เนี่ยครับในเมืองเนี่ยมันแพงตรงนี้แหละ ความหรูหรานะในชีวิตผมมันคือตรงนี้แหละ <laughs> นะครับผม นะฮะก็มีโอกาสได้หยุดยาวมีอะไรให้ทำเยอะนะครับ ก็มีแผนที่จะทำนู่นทำนี่แหละโอเค เข้าเรื่องดีกว่าวันนี้นะครับ ผมจะมาพูดเรื่อง เอ่อสโคปที่คำว่า อิสระ นะครับ สำหรับผมแล้วเนี่ย หลังจากที่ใช้ชีวิตเกิดมาเนี่ย เราตกผลึกแล้วเราแอดมิดว่ายอมรับว่า คุณค่าอย่างหนึ่งที่ชีวิตของผมคนเดียวแล้วกันที่ พึงกระทำแล้วก็ยกย่องบูชามันเนี่ยคืออิสระ อันนี้เป็นเอ่อ เป็น core value เลยสำหรับชีวิตนี้นะครับ ชีวิตนี้เนี่ย ดีไม่ดีนะฮะแย่ไม่แย่เนี่ย อิสระมีความเกี่ยวข้องกับผมเยอะมาก อันไหนไม่อิสระนั่นคือแย่ อันไหนมีอิสระเสรีเนี่ย มันมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรมันมันคุ้มกับที่เราเกิดมานะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องมา define คำว่าอิสระก่อน คำว่าอิสระเนี่ยบางทีมันเราเข้าใจผิดนะครับ เข้าใจผิดว่าอิสระคือทำอะไรก็ได้นะครับ มันต้องมีกรอบแล้วกันครับว่าอิสระ กรอบที่ว่ามันคืออะไร มันมันมีใครเขียนว่าอิสระกรอบมันอยู่ตรงไหน อันนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยต้องไปหาอิสระกรอบของความว่าอิสระของตัวเองให้เจอก่อนนะครับผม ผมไม่สามารถบอกได้ว่า อิสระคือการที่เรา ออกมาจากสังคมเลย แล้วก็ไม่ทำอะไรเลย แล้วก็อยู่ไปวันๆ อันนี้อาจจะเป็นอิสระของของคุณก็ได้ แต่สำหรับผมมัน มันก็อยากเป็นอย่างนั้นนะนะ แต่ว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยมันก็ต้องทำมาหากินเพื่อที่จะเอา รายได้หรือว่าเงินตราเนี่ยไป ซื้อความอิสระอีกประเภทหนึ่งที่ผมที่ผมให้คุณค่าแล้วกันนะครับผม สำหรับผมเนี่ยอิสระก็คือการที่นะครับ เอ่อเราเนี่ยผมพูดบ่อยมากนะตั้งแต่ทำคลิปมาเนี่ย เราไม่ต้องรอใครนะครับ แล้วก็ ใครก็ไม่ต้องรอเรา อ่าอันนี้ในแง่ในแง่เวลานะ การที่เราไปไหนก็ได้โดยที่ไม่ต้องขออนุญาตใคร นะครับผมแล้วก็การที่จะทำอะไรก็ตามเนี่ย สามารถทำได้ทันทีเลย อ่า ไม่ใช่ว่าทำอะไรก็ได้นะแต่ว่าทำได้ทันทีเลยโดยไม่ต้องขออนุญาตใคร นะครับผม ฟังแล้วมันเห็นแก่ตัวใช่ไหมถูกต้องครับผมผมเห็นแก่ตัวนะฮะผมเลยคิดอย่างนี้และก็ พูดในฐานที่ว่าผมยังไม่ได้มีครอบครัวเป็นหลักเป็นแหล่งอะนะ เพราะว่าผมเข้าใจเลยว่าเมื่อมีครอบครัวเนี่ยไอตัวสมการหรือว่าคุณค่าตรงนี้ผมเปลี่ยนไปแน่นอนนะครับแล้วเดี๋ยวผมขอเจาะตรงนี้อีกอย่างนึงก็คือแล้วทำไมความเป็นอิสระในชีวิตเนี่ยผมถึงบูชามันทำไมผมเห็นมันชัดเจนเหลือเกินว่าไอ้นี่แหละมันใช่แน่อ่าเพราะว่าเมื่อไหร่ที่ผมมีครอบครัวแล้ว หรือว่ามีลูกมีอะไรอย่างเงี้ย ผมยอมเลยที่จะตัดอิสระอันมีค่าออกไปดังนั้นเนี่ยผมรู้เลยว่าเวลาที่ผมมีอยู่ตอนนี้เนี่ยมันมันควรจะต้องเก็บเกี่ยวมันควรจะต้องซึมซับกับอายุแล้วก็ช่วงเวลาเรี่ยวแรงที่เรามีเรา enjoy กับมันได้เต็มที่เมื่อเราพร้อมหรือว่ามีเหตุการณ์มีโอกาสที่จะได้สร้างครอบครัวหรือว่ามีพันธะอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเราก็พร้อมจะแลกเอาอิสระนั้นออกไปเรายอมโดยดีเลยเรารู้อยู่มีค่ามันมีค่าขนาดไหนแต่เรายอมนะครับดังนั้นเนี่ยณวินาทีนี้มันเลยชัดเจนสำหรับผมมากนะครับอิสระนะฮะ อิสระมีได้หลายแบบนะครับมีได้หลายเลเวลนะฮะ อย่างที่บอกไปอยากกินอะไรอยากออกตอนไหนอยากไปทำอะไรเวลาไหน ก็เอ่อก็อยู่ที่ตัวเราแหละ permissionless นะครับผมไม่ต้องขออนุญาตใครนะครับไม่ต้องรอใครแล้วก็ไม่ต้องให้ใครรอฉันจะไปไหนก็ไปได้หมดนะครับผม นี่คืออิสระอีกเลเวลหนึ่งนะฮะอีกเลเวลหนึ่งก็คืออิสระที่จะตัดสินใจนะครับ ทุกๆเรื่องเลยนะฮะอย่างเรื่องงานเนี่ยผมผมแม่งตอนนี้ผมหันเหไปเลยนะว่า เท่าเท่าที่ที่จับงาน outsource มาเนี่ยอันนี้แม่งอิสระแบบเต็มที่เลยนะครับเวลาเนี่ยสัญญามันมีจำกัดคุณจะโยกย้ายอะไรเนี่ยคุณคุณเต็มที่เลยถ้าคุณเจ๋งจริงนะคุณสามารถยืนอยู่อยู่ในวงการนี้โดยเป็น outsource ได้เนี่ย คุณเจ๋งจริงนะคุณทำได้แน่ผมไม่ได้บอกว่าผมเจ๋งนะเพียงแต่บอกว่าไอ้ตรงเนี้ยมันรู้สึกเข้ากับคุณค่าของผมเหลือเกินเออหกเดือนต่อใหม่ไม่เข้าใจตรงนี้เอ้ยไม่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 พอใจกับที่ที่มีอยู่เนี่ยทำงานที่มีอยู่เนี่ยก็ย้ายมันไปเลยนะครับไม่ต้องสนไม่ต้องมีการเอ่อขอลาออกอ่าเพราะว่ามันหมดสัญญาเราก็ไปได้อยู่แล้วอันนี้เนี่ยมันมันเคลื่อนที่เร็วแล้วกันผมมองตรงนี้นะความสวยงามของอิสระคือมันเคลื่อนที่เร็วนะครับคุณสามารถที่จะพลิกแพลงไปนู่นไปนี่แผนคุณคุณคุมกุชะตากรรมของคุณของคุณได้เพียงคนเดียวนะฮะ อันนี้พูดในฐานเหมือนเดิมนะเรายังไม่มีครอบครัวยังไม่มีพันธะอะไรที่ต้องดูแลมากนักนะครับผม เราสามารถที่จะ ขับ มอเตอร์ไซค์ ไปบางแสนพรุ่งนี้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องภาวะพะวงใดๆ นะครับดังนั้นเนี่ยอิสระที่ผมมีเนี่ยมันย่อมไม่มีพันธะเกี่ยวข้องกันไม่มีพันธะมาผูกนะครับถ้ามีพันธะมามาผูกเมื่อไหร่เนี่ยและผมใช้ชีวิตแบบนี้มันไม่ใช่อิสระความเป็นอิสระของผมมันจะถูกอะไรบางอย่างครอบอยู่มันไม่เพียวแล้วนะครับมันไม่พิวไฟแล้วมันไม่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 บริสุทธิ์อิสระของผมเป็นอิสระจอมปลอมหลายๆคนนะครับหรือว่าผมตอนนี้เนี่ยก็คิดว่าผมเนี่ยมีอิสระแต่ความจริงแล้วมันเป็นอิสระจอมปลอมอยู่อ่ะยังไงนะครับไอ้นี่มันพูดอะไรมันเมาเนื้อเหรอนะฮะ เอาจริงนะคราวนี้ผมจะวิพากษ์ตัวเองนะ ต่อไปนี้จะเป็นวิพากษ์วิจารณ์ตัวเองแล้ว ผมบอกว่าผมมีอิสระจริงๆแล้วเนี่ยผมเนี่ยยังมีกรอบของ ความต้องการอะไรบางอย่างอยู่นะครับผมอันนี้ผมไปอ่าน อะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว น่าจะพวกพุทธนี่แหละปรัชญาเซนสักอย่างนะครับ คือสิ่งที่ผมอันนี้คือ point ของคลิปนี้เลยนะที่ผมเล่าไล่ยาวมาตั้งแต่ ต้นคลิปเนี่ยเรื่องอิสระเนี่ยว่าทำอะไรก็ได้อยากทำอะไรก็ทำอะไรเงี้ยอยากจะไปตอนไหนก็ไปนะครับ นั่นไม่ใช่อิสระครับทุกคน <laughs> นะฮะ เอาหักคำตัวเองเลยนะเพราะอะไรอันนี้ผมวิพากษ์ตัวเองเลยนะ เพราะว่าอิสระที่แท้จริงอ่ะ มันต้องไม่อยากเว้ย อ่ะสมมุติ ผม จำเป็นต้องไปงานสังคมงานหนึ่งนะครับผม โดยที่เขาอยากให้ไปแล้วกันนะฮะโดยที่เขาจะมีรถมารับ ไม่ไม่มีรถก็ได้แบบไปเองอย่างเงี้ย แต่อยากให้คุณไปนะแต่คุณบอกว่าเฮ้ยผมเป็นอิสระผมไม่ไป ทำไมมันมันชีวิตผมนะครับ กลับกลายเป็นว่าผมไปอ่านประโยคนึงในหนังสือผมจำไม่ได้นะเล่มไหนหรือว่าใครพูดในเน็ตเนี่ยแหละ อิสระของเขาก็คือการที่เขาไปได้โดยที่เขาไม่ได้คิดอะไรเลย เขาพร้อมที่จะไปโดยที่เขาไม่มีความอยากที่จะไม่ไปอ่ะพูดยังไงดีวะ ก็คืออ่ะ จะไปงานสังคมงานนั้นนะครับเราตั้งโจทย์เลยว่าฉันไม่ไปมันเป็นอิสระของฉันฉันมีสิทธิ์ที่จะเลือก อ่ะเราแบบมีการต่อสู้แล้วกันนะครับในในใจเนี่ยมีการต่อสู้การเอาชนะนะครับ มีการที่จะง้างหมัด นะฮะดิ้นฟาดงวงฟาดงาเพื่อที่จะบอกว่าไม่ไป แต่ว่าอีกคนนึงเดินมาป่ะ เอ้าทำไมไปได้อะอ๋อผมเป็นอิสระครับใจผมเป็นอิสระ อันนี้ความอิสระที่แท้จริง นะครับ มันทำให้ผมฉุกคิดเลยว่าเฮ้ย อิสระที่เราเชิดชูบูชาเนี่ยบางทีมันมัน มันไม่ได้บริสุทธิ์ขนาดนั้น มันยังไม่อิสระที่แท้จริงดีกว่าพูดงี้ดีกว่า มันอาจจะแฟนตาซีไปนะมันจะเป็นพวกพระพวกเอ่อ พวกนักบวชหรือเปล่าอย่างนี้ อ่าผมว่าไม่ใช่นะผมว่าทุกคนสามารถ apply อย่างนี้ได้หมด เอ่อมีงานที่ที่ทำหนักหนามากเป็นงานยากเจอคนเพื่อนร่วมงานแย่ไอคนนั้นด่าไอคนนี้แสดงกิริยาที่ทำให้เราไม่พอใจนะครับ โอ้ยกูไม่อยู่ดีกว่าอย่างเงี้ย แม่งกูมีอิสระกูลาออกเลยนะครับ อีกคนนึงเดินออกมาได้หมดครับผมอิสระใจผมเป็นอิสระผมรับได้ทุกอย่างผมแก้ไขปัญหาได้ผมเอาอยู่ คุณคิดว่าอันไหนแม่งแม่งแม่งคือ freedom ที่แท้จริงอะ นะครับกลับกลายเป็นว่าผมแม่งเป็นอิสระจอมปลอมไปเลยนะครับเจอคนประเภทนี้ ผมจำไม่ได้นะว่าผมไปอ่านหรือว่าผมไปฟังที่ไหนมานะมันทำให้ผมเนี่ยค่อนข้างที่จะเอ่อ เปลี่ยน mindset เลยนะครับ โอเคผมไปก่อนนะมีรถมารับนะครับ เฮ้ดีครับ โอเค เออโอเคไว้เจอกันนะดีครับ